สวัสดีครับพบกับรายการ สิบ นาทีเจาะทิศทางทองคำสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับผมพีพีระพงษ์และเช่นเคยครับเราจะมาวิเคราะห์ตลาดทองคำไปด้วยกันครับหลังจากสัปดาห์นี้ราคาทองคำค่อนข้างผันผวนนะครับไปทำจุดสูงสุดราวๆประมาณ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ดอลลาร์แล้วก็ปรับตัวร่วงลงมาตอนนี้นะครับอยู่แถวๆประมาณ สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ภาพรวมจะเป็นยังไงต่อนะครับเราจะวางกลยุทธ์ในการลงทุนอย่างไรนะครับหากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วก็รับชมและติดตามกันได้เลยครับ
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ สอง ที่ปรึกษาการลงทุน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง
ก่อนอื่นนะครับมาสรุปถึงความเคลื่อนไหวของราคาทองไทยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนนะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาทองคำแท่งเนี่ยเปิดตลาดราวๆประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รูปพรรณครับขายออกอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพันสามร้อย บาทนะครับระหว่างสัปดาห์ราคาทองคำก็ทะยานปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับจนกระทั่งวันศุกร์ครับราคาทองคำเนี่ยต่างปรับตัวทำไฮสูงสุดของสัปดาห์เนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ ห้าหมื่นสองพันสองร้อย บาทนะครับรูปพรรณขายออกราวๆประมาณ ห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับหลังจากนั้นนะครับผมนะในช่วงของท้ายสัปดาห์เนี่ยวันพฤหัสวันศุกร์ครับราคาทองคำก็ปิดลบลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเราจะเห็นในส่วนของตลาดทองคำนะฮะทองคำแท่งเนี่ยนะครับถูกขายออกนะครับในช่วงของวันศุกร์เนี่ยนะครับเหลือเพียงแค่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเพียงเท่านั้นครับนี่ก็คือภาพรวมของราคาทองคำที่นะฮะมีการเหวี่ยงขึ้นและก็เหวี่ยงลงในสัปดาห์เดียวกันนะครับก็ทำให้ภาพรวมนะครับของตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยนะครับราคาทองคำถือว่าแกว่งตัวอยู่ในกรอบอยู่นะครับผมนะในส่วนของราคาทองไทยนะครับผมในส่วนของราคาทองโลกล่ะนะครับผมนะแน่นอนในสัปดาห์นี้เราจะเห็นจุดสูงสุดของสัปดาห์นะครับ อยู่ที่ระดับประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์นะครับก็ถือว่าสูงสุดในรอบหนึ่งเดือนเลยทีเดียวนะครับจุดต่ำสุดของสัปดาห์เนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์นะครับนี่ก็คือภาพรวมของตลาดโลกนะครับของสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับทีนี้มาเช็คดูในส่วนของภาพรวมตลอดทั้งสัปดาห์กันหน่อยสำหรับทองโลกแน่นอนนะครับคล้ายๆกับทองไทยนี่แหละฮะนะครับเพราะว่าทองไทยขึ้นสอดคล้องกับในส่วนของราคาทองโลกทองโลกปรับตัวบวกนะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยนะครับเราเห็นว่าแท่งเทียนเนี่ยนะครับในช่วงของเปิดตลาดวันจันทร์เนี่ยนะครับปิดบวกถึงราวๆประมาณ สี่สิบหก ดอลลาร์นะครับวันอังคารนะครับปิดบวกเพิ่มขึ้นอีก สามสิบสี่ ดอลลาร์นะครับสองตัวรวมกันนะครับก็ปิดบวกราวๆประมาณ แปดสิบ กว่าดอลลาร์นะครับในส่วนของทองโลกนะครับแล้วก็สามวันถัดมานะครับในช่วงของวันพุธเนี่ยก็ทยอยปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับจนกระทั่งเนี่ยในช่วงของตอนนี้เองนะครับ Gold Spot ขึ้นไหวอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญหลังจากที่เปิดตลาดนะครับช่วงเช้าแถวๆประมาณ สามพันสามร้อยหกสิบเก้า เหรียญนะครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีนี้มาดูในส่วนของราคาเรียลไทม์กันหน่อยนะครับผมนะในส่วนของราคาทองคำแท่งนะครับอ้างอิงราคาเรียลไทม์ของออสซิตอนนี้นะครับขายออกราวๆประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับฝั่งรับซื้อคืนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับอ้างอิง Gold Spot แถวๆประมาณ สามามพันสามร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์นะครับนี่ก็คืออัปเดตในส่วนของภาพรวมของราคาทองคำล่าสุดเลยครับไปกันต่อกับข่าวสารทองคำกันต่อเลยนะครับนับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะครับราคาทองคำถือว่าให้ผลตอบแทนราวๆประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนับจาก year to date นะครับโดยเห็นราคาต่ำสุดของปีอยู่ที่ระดับประมาณ สองพันหกร้อยสิบสี่ ดอลลาร์นะครับและจุดต่ำสุดนะครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับส่วนทองไทยนะครับขายออกสูงสุดนะครับอยู่ที่ระดับประมาณ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับจุดต่ำสุดเนี่ยอยู่แถวๆประมาณ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทซึ่งถือว่าปรับตัวสูงขึ้นเช่นกันสอดคล้องกับทิศทางทองโลกแน่นอนว่าประเด็นในเรื่องของสงครามการค้าเนี่ยยังเป็นผลที่ทำให้ราคาทองคำในปีนี้นะครับต่างปรับตัวสูงขึ้นนะครับรวมไปถึงในส่วนของสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วยนะครับในส่วนของภาพรวมราคาทองคำย้อนหลัง สามสิบ ปีเราก็จะเห็นว่าราคาทองคำนะครับมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมจากหลักพันสู่หลักหมื่นนะครับและตอนนี้ก็เกินครึ่งแสนไปแล้วนะครับสำหรับทองไทยนะครับแล้วหากเราดูในส่วนของตัวภาพรวมย้อนหลังไปประมาณ สามถึงห้า ปีเราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยเริ่มกระโดดทีละหลักหมื่นแล้วนะครับในการปรับตัวเป็นเทรนขาขึ้นนะครับถือว่าเป็น performance อย่างดีเลยนะครับในส่วนของทองคำใครมีถือครองไว้นะครับแล้วเก็บนานๆหน่อยนะครับแน่นอนว่าท่านจะได้นะครับมูลค่าเพิ่มขึ้นของทองคำอย่างแน่นอนเลยนะครับในส่วนของทองไทยนะครับทีนี้มาดูในส่วนของตัวเหล่าวานิชธนกิจทั่วโลกตอนนี้เขา forecast ทองคำอยู่ที่ระดับเท่าไหร่กันบ้างนะครับในส่วนของ Bank of America ก็ยังมองว่า หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้านะครับ Gold Spot จะไปแตะประมาณ สี่พัน ดอลลาร์นะครับ Goldman Sachs เองเนี่ยครับก็มีความเชื่อเหมือนกันว่าจะไปถึง สี่พัน ยู บี เอส สามพันห้าร้อย นะครับผมนะทีนี้เรามาลองคำนวณคร่าวๆกันนะครับว่าถ้า Gold Spot ไปประมาณ สี่พัน ราคาทองคำจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับราคา Gold Spot นะครับอยู่แถวๆประมาณสัก สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เนาะราคาประมาณอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับถ้าเกิดว่าจะไป สี่พัน ดอลลาร์เนี่ยนะครับเท่ากับว่านะครับ Gold Spot นะครับน่าจะมีปรับบวกต่อไปอีกประมาณ เจ็ดร้อย ดอลลาร์หรืออีกประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับเราก็อาจจะเห็นนะครับราคาทองไทยไปแตะนะครับแถวๆประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ถึง หกหมื่น ได้นะครับในระยะ หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้านะครับก็ไปลุ้นกันต่อนะครับสำหรับปีหน้านะครับที่ทางเหล่าวานิชธนกิจ forecast ไว้นะครับประมาณนี้เนาะ นะครับทีนี้มาดูในส่วนของตัว seasonal ทองคำกันบ้างนะครับผมนะฮะอย่างที่เราบอกไปเลยนะครับในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับหลังจากที่ราคาทองลงในช่วงของประมาณปลายเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับช่วงของประมาณต้นเดือนกรกฎาคมนะครับจนไปถึงปลายเดือนแล้วเนี่ยนะครับราคาทองโลกส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อยๆนะครับทะยานปรับตัวขึ้นเรื่อยๆนะนะครับตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมเลยนะครับซึ่งเดือนนี้นะครับก็เป็นใน direction นั้นนะครับแต่ว่าทองไทยนะครับอาจจะซึมๆนะครับไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เพราะว่าเจอค่าเงินบาทกดแต่ว่าทองโลกเนี่ยนะครับถ้าดูในส่วนของกราฟแท่งเทียนแล้วเนี่ยถ้าจะเห็นว่ากราฟมันค่อยๆทะยานปรับตัวบวกขึ้นเรื่อยๆเนาะนะครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เราก็ไปเห็นมาแล้วนะครับในช่วงของ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับก็ถือว่า เป็นไปตามสอดคล้องตามฤดูกาลทองคำเลยนะครับว่าทองคำเนี่ยมันมีฤดูกาลในการขึ้นลงของมันนะครับเช่นนะครับต้นปีนะครับอาจจะเป็นเป้าในการซื้อที่ดีที่สุดเพราะว่าส่วนใหญ่ซื้อต้นปีนะครับต้นมกราเนี่ยส่วนใหญ่ทองก็ขึ้นนะครับผมนะและเป้าซื้ออีกเป้าหนึ่งก็อาจจะเป็น period นะครับมีนาเมษาเนาะแล้วก็นะฮะช่วงปลายเดือนนะครับ มิถุนายนนะครับให้เก็บของนะครับส่วนหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะลงเนี่ยนะครับไม่ค่อยมีนะครับตามสถิติส่วนใหญ่นะครับจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับผมนะนี่ก็คือข้อมูลที่เก็บมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเพราะว่าพบว่าเทรนด์ส่วนใหญ่นะครับก็ ราคาต้นปีเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะไม่ต่ำกว่าราคาปลายปีอยู่แล้วล่ะนะครับเพราะว่าปลายปีมีโอกาสสูงกว่าต้นปีเป็นเรื่องปกตินะครับของตัว seasonal ทองคำนะครับนี่ก็เอาข้อมูลดีๆมาฝากกับผู้ฟังทางบ้านต่อนะครับทีนี้นะครับจากสถิติเลยก็คือนะครับเจ็ดในสิบครั้งนะครับในสิบปีล่าสุดเนี่ยเราพบว่านะครับผมราคาทองคำเนี่ยจะค่อยๆทะยานปรับตัวบวกนะครับตั้งแต่ต้นปีแล้วเราอาจจะเห็นราคาไฮเนี่ยแถวๆประมาณปลายปีฉะนั้นปลายปีนะครับก็น่ามีสิทธิ์ลุ้นนะครับหากเฟดลดดอกเบี้ยหากสงครามการค้านะครับพ่นพิษนะครับแล้วก็หนี้อเมริกาเนี่ยมีเอ่อล้นทนไม่ไหวนะครับแบบนี้เราจะเห็นทองคำเนี่ย comeback กลับมาในปลายปีนี้อย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็คือชาร์ตนะครับช่วงที่คุณทรัมป์เนี่ยรับตำแหน่งนะครับสมัยแรกเลยนะครับเมื่อประมาณปี สองพันสิบเจ็ด เนาะกราฟจะใกล้เคียงกับปีนี้มากๆเลยนะครับจะเห็นว่านะครับทองคำมีการปรับตัวลงในช่วงของเดือนมิถุนายนนะครับพอมาถึงช่วงประมาณต้นกรกฎาคมเห็นไหมครับ direction กราฟเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับทะยานปรับตัวขึ้นไปก่อนนะครับซึ่งนะฮะก็ภาพรวมใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าปลายปีจะมีโอกาสในการปรับตัวสูงขึ้นกว่านะครับต้นปีนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมนี่ก็คือเอาข้อมูลบางอย่างเนี่ยที่มันสอดคล้องกับปีนี้คล้ายกันกันมากๆเลยนะครับผมนะฮะทีนี้นะครับมาเช็คกันหน่อยนะครับก็ ถ้านับตั้งแต่จุดต่ำสุดและจุดสูงสุดนะครับเราจะเห็นว่าตัวราคาทองไทยปรับตัวนะครับราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะฮะและถ้าเกิดเป็น year to date อาจตอนนี้อาจจะเหลือประมาณสัก เก้าพัน แปดพัน นะครับแต่ว่าก็ไม่แย่นะครับสำหรับใครที่ลงทุนทองคำแท่งนะครับผมนะฮะในส่วนของทองโลกนะครับอ้างอิงจากจุดต่ำสุดและสูงสุดเนี่ยเติบโตมา มาราวๆประมาณ แปดร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์ถ้า year to date ก็อาจจะประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับผมนะก็ถือว่า ไม่แย่นะครับผมนะฮะใครบอกว่าทองลงไม่ลงนะครับผมนะขึ้นมาเกือบขนาดนี้ถือว่า performance ดีเอามากๆเลยนะครับทีนี้มาดูในส่วนของข่าวสารทองคำกันต่อนะครับก่อนหน้านี้นะครับในช่วงของวันจันทร์นะครับต้นสัปดาห์ตลาดจะรับข่าวว่า อี ยู นะครับเตรียมใช้มาตรการนะครับตอบโต้นะครับของกับฝั่งอเมริกาครับเช่นอเมริกาขึ้นภาษี อี ยู ขึ้นกลับนะครับผมแต่นะครับภาพสถานการณ์ดูกลับเปลี่ยนไปนะครับผ่านไม่ไปไม่กี่วันเนี่ยนะครับทางยูโรบอกว่านะครับก็ได้ปรึกษานะครับในเรื่องของการเจรจาการค้ากันนะครับซึ่ง มีโอกาสที่อเมริกานะครับในจะปรับลดให้ภาษีให้ยูโรเนี่ยจากระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเจอข่าวนี้เข้าไปเป็นไงฮะตลาดทองที่กำลังวิ่งขึ้นอยู่นะครับลงทันทีนะครับนะฮะเหมือนแกงกันนะครับผมนะอีกวันหนึ่งนะฮะแบบเป็นโทนแบบนี้นะครับที่อยู่ก็จบดีลกันซะงั้นนะครับยังไม่จบดีลนะต้องบอกกันยังอยู่ในช่วงของเจรจาแต่ mood มันออกมาดีนะครับต้องมาดูในส่วนของวันที่หนึ่งสิงหาคมกันก่อนว่ามันตกลงได้ตามที่พูดจริงไหมนะครับแต่ที่แน่ๆญี่ปุ่นนะครับบรรลุข้อตกลงอันนี้ไปก่อนละนะครับผมก็ทำให้ในส่วนของตัวช่วงท้ายสัปดาห์ราคาทองคำทะยานปรับตัวลดลงมาก่อนนะครับผมนะฉะนั้นนะครับสัปดาห์หน้าเราลุ้นหลักๆเลยนะครับก็คือในส่วนของตัวนะเส้นตายนะครับผมภาษีของคุณทรัมป์นั่นเองในวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับถ้าคุณทรัมป์เลื่อนนะครับผมนะแน่นอนนะครับราคาทองคำอาจจะมีการทยอยปรับตัวลดลงมาราวๆประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ดอลลาร์ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหนะฮะตกลงกับหลายประเทศไม่ได้โดยแม้กระทั่ง อี ยู เองนะครับอยู่ๆนะครับกลับลำว่าตกลงกับ อี ยู ไม่ได้ขึ้นมานะครับแล้วก็ไม่เลื่อนเส้นตายด้วยนะครับตรงนี้เองอาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยนะครับไปถึง สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย อีกได้ไม่ยากเลยนะครับผมนะนี่ก็เป็นประเด็นที่เราจะต้องจับตากันนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้และรวมไปถึงนะครับก่อนเส้นตายวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับมาจับตาดูในส่วนของ อี ยู ว่า อี ยู จะปิดดีลการค้าก่อนหรือไม่นะครับผมนะนะถ้าเกิดปิดดีลได้เนี่ยเราอาจจะเห็นราคาทองคำย่อลงไปก่อนนะนะครับก่อนที่จะไปชนเส้นตายในวันที่หนึ่งสิงหาคมนั่นเองนะครับผมนะนี่ก็คือภาพรวมเลยที่เราจะต้องจับตากันต่อแล้วก็ประชุมเฟดนะครับในช่วงของสิ้นเดือนนี้นะครับสิ้นเดือนกรกฎาคมแน่นอนนะครับ ก็มองว่านะครับเฟด น่าจะยังเลือกคงอัตราดอกเบี้ยไปก่อนนั่นเองนะครับภาพรวมแบบนี้ อาจจะทำให้ทองคำนะครับเป็นลบไปก่อนเนาะนะครับแต่ว่ายังไม่ตัดโอกาสที่เฟดจะลดปลายปีนะเพราะว่า dot plot เฟดก็ยังบอกว่านะครับเฟดน่าจะมีโอกาสในการลดดอกเบี้ยอีกประมาณสองครั้งนะครับผมนะ เนาะโอเคนะครับและตัวเลขล่าสุดเองเนี่ยนะครับก็เมื่อคืนนะครับสดๆร้อนๆวันพฤหัสนะครับตัวเลขผู้ขอรับสิทธิการการว่างงานรายสัปดาห์ของอเมริกาออกมาดีเหลือเกินนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเลขนะครับ ดัชนีภาคบริการ พี เอ็ม ไอ ก็ออกมาดีเช่นกันนะครับผมก็เลยทำให้นักลงทุนบางส่วนมองว่าเฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยได้ยากลงนั่นเองเพราะว่าตัวเศรษฐกิจดีจะลดทำไมนะครับผมนะฮะแบบนี้ก็เลยทำให้ในส่วนของ dollar index ปรับตัวแข็งค่าในระยะสั้นแล้วก็กดดันลงมานะครับผมสำหรับตลาดทองคำนะแน่นอนนะครับเรายังมองว่าปัจจัยที่เส้นตายหรือไม่อะไรก็ตามเนี่ยนะครับยังคงเป็นปัจจัยกดดันต่อทองคำในระยะสั้นเท่านั้นแต่ระยะยาวนะครับคุณลองคิดดูสิครับว่าประเทศต่างๆที่โดนเนี่ยนะโหสาดภาษีนะครับอย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะอยู่กันยังไงนะครับผมนะสุดท้ายประเทศเหล่านี้นะครับโดนผลกระทบทางเศรษฐกิจแน่นอนนะครับแล้วก็ นะฮะวิธีการปกป้องความเสี่ยงนะครับก็ยังคงต้องตุนทองคำนะครับในคลังอย่างแน่นอน เราจะเห็นเรา Central Bank ทั่วโลกนะครับยังคงเติมทองนะครับแล้วก็คาดว่านะครับปีนี้นะครับเหล่า Central Bank เองน่าจะซื้อทองคำเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ตันนะครับผมนะฮะดีๆดีไม่ดีอาจจะถึงประมาณพันตันเลยก็ได้นะครับผมนี่ก็คือปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำในระยะยาวเนี่ยนะครับมันยังดูไม่ได้ขึ้นดีนะนะครับผมนะในส่วนของดอลลาร์เองตอนนี้ก็อ่อนค่ามาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอเมริกานะครับตัวดอลลาร์โดนหั่นเครดิตนะฮะโอ้โหนะฮะดอลลาร์นะครับไม่ได้เกิดเลยนะครับเทรดดอลลาร์นะครับถ้าไปดูกราฟเนี่ยเป็นเทรนขาลงชัดเจนแล้วนี่อเมริกานะครับผมจะลดลงกี่โมงนะครับมีแต่เพิ่มแต่เพิ่มนะฮะแบบนี้เองนะครับโอ้โหเดี๋ยวทองก็ comeback กลับมาในระยะ หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้า แล้วประกอบกับในส่วนของเฟดนะครับอาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับในปี ปลายปีนี้นะครับอีกสองครั้งเนาะในปีหน้าอีกอาจจะเห็นอีกประมาณสักหนึ่งนะครับผมนะในส่วนของตัวดอกเบี้ยของอเมริกานั่นเองนะครับนี่ก็คือข่าวสารของตลาดทองคำทีนี้มาดูในส่วนของตัวกองทุน เอส พี ดี อาร์ กันหน่อยนะครับระหว่างที่ตลาดทองคำมีการเทขายลงมานะครับแต่ว่าในส่วนของกองทุน เอส พี ดี อาร์ กับมีแรงซื้อมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับในช่วงของตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาล่าสุดวันศุกร์เนี่ยนะครับก็ซื้อเพิ่มอีกประมาณ สองจุดสองเก้า ตันก็ถือว่านะครับทองคำยังเป็นที่ต้องการนะครับของกองทุนใหญ่อยู่นะครับตรงนี้เองก็จะเป็นแรงหนุนให้ตลาดทองคำเนี่ยนะครับก็ลงยากเช่นกันนะครับทีนี้มาดูในส่วนของใน ภาพรวมของนักลงทุนในตลาดกันหน่อยนะครับตอนนี้เองเนี่ยนะครับวิวนะครับของระดับ sentiment ของในตลาดเองเนี่ยนะครับก็ยังถือว่ามีข่าวที่เป็นปัจจัยลบเนี่ยเข้ามากระแทกตลาดทองบ้างแล้วนะครับหลังจากที่เรารับข่าวบวกไปมาสักพักหนึ่งตอนนี้เริ่มมีข่าวลบเข้ามาแล้วก็คือพวกเหล่าประเทศที่จะมาเจรจาการค้านี่แหละนะครับถ้าเขาปิดดีลได้ปิดดีลได้ระยะสั้นเนี่ยนะครับดอลลาร์จะแข็งค่านะครับแล้วจะมากดดันต่อตลาดทองคำระยะสั้นแต่นะครับก็มองว่าผู้เล่นในตลาดส่วนใหญ่เนี่ยนะครับตอนนี้กำลังหาจังหวะเข้าบายกันอยู่นั่นเองนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็อาจจะไปรอแถวๆประมาณ สามสามห้าศูนย์ ถ้าไม่หลุดเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับก็ยังบายนะครับผมอีกส่วนหนึ่งก็รอให้หลุด สามสามห้าศูนย์ นะครับไปเก็บแถวประมาณ สามพันสามร้อย นะครับ สามพันสองร้อยห้าสิบ ยังเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าอยู่นั่นเองนะครับนี่ก็คือวิวมุมมองของตัวนะนักลงทุนรายย่อยในตลาดนะครับผมนะที่นะภาพรวมตอนนี้เองเนี่ยอาจจะชะลอนะครับภาพรวมของการ ขายนะครับแล้วก็รอเข้าซื้อบางส่วนนะครับผมนะนี่ก็คือในส่วนของตัวข่าวสารราคาทองคำนะครับทีนี้นะครับสัปดาห์หน้านะครับมีตัวเลขอะไรที่เราจะต้องติดตามกันต่อบ้างนะครับก็ไปดูในส่วนของปฏิทินเศรษฐกิจสัปดาห์กันหน้ากันเลยครับที่เว็บไซต์ Forex Factory นะครับก็จะมีในส่วนของตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่ของอเมริกานะครับที่จะมีการประกาศในช่วงเวลา สามทุ่มนะครับผมนะก็ forecast ก็ยังไม่มีนะนะครับแต่เป็นตัวเลขใหญ่ต้องติดตามกันวันจันทร์นะครับผมเอฟเฟกต์ต่อตลาดทองคำแน่นอนนะครับวันอังคารนะครับจะมีในส่วนของตัวเลข ยอดขายบ้านที่เราปิดการขายเนาะนะครับของอเมริกาแล้วก็มี นะครับประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นั่นเองนะครับผมนะก็คาดว่าเฟดเนี่ยน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยนะครับจะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับช่วงเวลาตีหนึ่งนะครับใครไม่หลับไม่นอนเนี่ยก็ติดตามได้ส่งผลต่อราคาทองคำอย่างแน่นอนเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวเลขนะครับตัว เอ ดี พี Non-Farm นะครับก็ประกาศในช่วงของวันอังคารเช่นกันนะครับผมนะฮะ ในวันพฤหัสมาดูวันว่ามีตัวเลขอะไรกันต่อนะครับก็จะมีในส่วนของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของอเมริกาตัวเลขเงินเฟ้อ พี ซี อี นั่นเองนะครับก็จะมาดูกันว่าเงินเฟ้อมันชะลอตัวหรือสูง กว่าที่ตลาดคาดนะครับผมก็จะส่งผลว่าเออเฟดควรจะลดดอกเบี้ยปลายปีนี้ไหมนะครับคีย์นี้มีผลนะวันศุกร์ตัวเลข Non-Farm อ่ะพลาดไม่ได้นะครับ week หน้าบันเทิงทั้ง week นะครับผมนะฮะยิ่งเข้าเส้นตายนะครับยิ่งบันเทิงเลยนะครับผมนะฮะใครนะครับเทรดทองระยะสั้นต้องเน้นนะครับทำกำไรภายในวันเท่านั้นนะครับผมนะจนกว่าจะผ่านเส้นตายและรอตลาดเลือกข้างครับผมนี่ก็คือภาพรวมข่าวสารของตลาดทองคำในสัปดาห์หน้าที่เราจะต้องไปตามกันต่อนะครับหนึ่งมีตัวเลข Non-Farm สองมีประชุมเฟดอ่ะสามมีเส้นตายของอเมริกาในการเก็บภาษีนะครับทั่วโลกนะครับผมนะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อ พี ซี อี ให้ติดตามกันต่อตัวเลขค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะครับผมนะโอเคเนาะสัปดาห์หน้าสัปดาห์นรกแน่นอนนะครับไปกันต่อครับไปดูในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคกันหน่อยนะครับผมนะดอลลาร์ตอนนี้นะครับก็บวกขึ้นมาสองวันติดเนาะก็แข็งค่าขึ้นในระยะสั้นแต่อย่าลืมว่าดอลลาร์ภาพรวมใหญ่ยังวิ่งอยู่ในกรอบคู่ขนานขาลงอยู่เลยนะครับแล้วก็ยังไม่สามารถ ชนเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันที่เป็นเส้นสีเหลืองตรงนี้หรือเส้นกรอบคู่ขนานด้านบนได้นะครับถ้ายังเบรกตรงจุดประมาณแนวต้าน เก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ ตรงนี้ไม่ผ่านเนี่ยนะครับดอลลาร์นะครับก็อาจจะมีการแข็งขึ้นไปในระยะสั้นแล้วก็อาจจะโดนตบลงมาได้นะครับถ้าโดนตบมาในลักษณะแบบนี้ทองคำเนี่ยนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มในการปรับตัวขึ้นต่อได้แต่กับการถ้าทะลุกรอบนี้ขึ้นไปดอลลาร์จะแข็งค่าแรงขึ้นแบบนี้ระวังนะครับทองเนี่ยจะโดนกดยับเลยนะครับฉะนั้นดอลลาร์นะครับเราก็ยังมองว่าเรายังมีจุดแนวต้านกันอยู่ที่ระดับประมาณนะฮะเก้าสิบอ่าประมาณ เก้าสิบแปดจุดสี่ศูนย์ห้าศูนย์ เนาะที่จะต้องผ่านไปให้ได้ถ้าผ่านไปได้ทองลงแต่ถ้าผ่านไปไม่ได้ทองนะครับจะได้รับแรงหนุนจากที่ดอลลาร์มีโอกาสอ่อนค่าต่อในกรอบคู่ขนานขาลงนั่นเองนี่ก็คือ time frame day เนาะที่ตัวดอลลาร์นะครับยังอยู่ในเทรนด์ขาลงนะครับโมเมนตัมอ่อนค่านะครับ โอเคนะครับไปต่อกันเลยนะครับแร่ silver นะครับ silver สัปดาห์นี้ถือว่าทำจุดสูงสุดในรอบ สิบแปด ปีนะครับ all time high ด้วยนะนะครับขายออกสูงสุดราวๆประมาณ สามสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับถือว่าเป็นสินทรัพย์เนี่ยนะครับที่มาแรงไม่แพ้ทองคำเลยนะครับเราเห็นกราฟเนี่ยในส่วนของ silver เองเป็นกราฟ bullish trend นะครับเป็นเทรนขาขึ้นจากคล้ายกับทองคำเลยนะครับฉะนั้น silver เนี่ยนะครับหากใครสนใจสนใจในการลงทุนระยะยาวเนี่ยผมมองว่า performance เนี่ยไม่แย่ไม่ด้อยไปกว่าทองคำเลยนะครับตัวเงินเริ่มลงทุนเนี่ยก็เริ่มต้นลงทุนน้อยด้วยนะครับ spot เองตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า เหรียญทองอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ประมาณ สามพัน กว่าเหรียญโอ้โหต่างกันหลายเท่านะนะครับแท่งหนึ่งบาททองทองเนี่ยนะครับขายออกราวๆประมาณเท่าไหร่ครับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะในส่วนของ silver เองเนี่ยแท่งหนึ่งเนี่ยขายราวประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับแท่งหนึ่งบาทนะครับก็นะฮะน้ำหนักราคาถูกกว่านะครับแต่ว่าเติบโตพอๆกับทองคำเลยนะครับ year to date นะครับ silver ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับขึ้นมาราวๆประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วก็ขึ้นมาราวๆ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะโอ้โหนะฮะ silver ผลตอบแทนดีเอามากๆเหมือนทองคำเลยนะครับผมนะหากใครสนใจนะครับก็ออสสิริสก็มีแท่งเงิน silver ขายด้วยเช่นกันนะครับผมนะไปกันต่อนะครับในส่วนของ Bitcoin Bitcoin เกิดแรงเทขายแล้วนะครับผมหลังจากที่ไปทำ all time high นะครับล่าสุดเนี่ยนะครับที่ระดับประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบหก เหรียญนะครับผมก็ตอนนี้ย่อลงมาแล้วนะครับผมนะเสียทรงนิดนึงหลุดเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันก็เปนะครับผมนะฉะนั้นนะครับ Bitcoin รอย่อซื้อดีกว่านะนะครับเข้าตอนนี้นะครับยังเป็นที่แท่งเทียนสีแดงมันยังปืดยาวอยู่เลยอันตรายนะครับอันตรายนะครับผมในส่วนของแท่งเทียนของทองคำนะครับแท่งเทียนรายสัปดาห์มองอย่างไรอ่ะนี่คือกราฟ week นะนะครับ week นี้ถือว่าราคาทองคำเนี่ยเคลื่อนไหวนะครับสูงสุดต่ำสุดเนี่ยได้มากกว่า week ก่อนๆด้วยนะนะครับเราเห็นราคาสูงสุดของ week นี้อยู่ที่ระดับประมาณ สามพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ดอลจุดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบสี่ ดอลนะตอนนี้แต่ว่าแท่งเทียนนะครับยังบวกอยู่นะนะครับยังเป็นแท่งเขียวอยู่นะครับฉะนั้นนะครับเราประมาณกันว่า week นี้นะครับก็ตัว Gold Spot เองเนี่ยนะครับน่าจะเห็นจุดต่ำสุดของสัปดาห์เนี่ยนะครับแถวๆประมาณสักไม่น่าจะต่ำกว่า สามพันสามร้อย หรอกถึง สามพันสามร้อยห้าสิบ นะครับผมนะครับในส่วนของแนวต้านนะครับก็น่าจะติดต้านระดับประมาณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ที่เดิม นะครับผมนะฮะ ก็เต็มที่ก็ยังมองแค่ สามพันสี่ร้อย ดอลไปก่อนสำหรับวันศุกร์นี้นะครับฉะนั้นแท่งเทียนกราฟ Time Frame Week ของทองโลกยังเป็นเทรนขาขึ้นจ๋าเลยนะครับยังอยู่บนเส้น Conversion Line และ Base Line และยังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันได้ทั้งหมดแบบนี้ระยะกลางระยะยาวยังเป็นเทรนขาขึ้นสำหรับทองโลกราคาทองไทยที่ต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน เป็นราคาที่น่าแบ่งเข้าไปเก็บนะครับไม่ว่าจะเป็น ห้าหมื่นหนึ่งพัน ห้าหมื่น นะครับผมนะ ห้าหมื่นห้าร้อย นะครับ split ไม้ในการแบ่งเข้าซื้อนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อไม้เยอะๆนะครับผมนะลงมาก็ค่อยๆเก็บใช้เทคนิค buy the dip เนาะนะครับย่อลงมาแล้วเก็บแล้วราคาไม่ต้องไปซื้อติดกันนะนะครับอย่างน้อยๆ ห้าพัน ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน เนี่ยนะครับซื้อห่างๆกันหน่อยนะสำหรับทองไทยนะครับในส่วนของตัวกราฟ time frame day อ่านะครับ time frame day นะครับก็เราก็เตือนแล้วว่ากราฟเนี่ยนะครับเข้าสู่เขต overbought เลยนะครับทั้ง time frame ราย day แล้วก็รายสี่ชั่วโมงนะครับบริเวณแนวต้านประมาณ สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เนาะก็เป็นผลทำให้นะครับราคาทองคำมันย่อแรงกลับมานะครับประกอบกับในส่วนของตัว Gold Spot เองไปชนกดไปชนนะครับเพดานเนาะของกรอบคู่ขนานขาขึ้นพอชนไม่ผ่านก็เทลงนะครับนะฮะเล่นทองง่ายๆนะครับขึ้นไปชนกรอบบนเราขายนะครับลงมาแตะกรอบล่างเราซื้อเนาะนะฮะขึ้นเล่นหลายรอบเลยนะครับผมนะ season ก็ยังเป็นคงลักษณะ sideway up อยู่นะครับในกรอบสั้นๆตั้งแต่นะครับช่วงประมาณต้นเดือนเนาะนะครับผมนะฮะก็จุดเก็บครั้งนี้นะครับบริเวณกรอบล่างเนี่ยก็น่าจะอยู่แถวๆประมาณ สามพันสามร้อยห้าสิบ ถึงประมาณ สามพันสามร้อยสามสิบ นะครับถ้าไม่หลุดกรอบเนี่ยนะครับจุดตรงนี้จะเป็นจุดที่น่า buy เลยทีเดียว หนึ่ง เพราะว่าแท่งเทียนนะครับไปชนเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันตรงนี้พอดีเลย สอง ก็คือชนบริเวณกรอบล่างของกรอบคู่ขนานขาขึ้น สาม ก็คือยืนอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆนะครับสีเขียวๆที่เป็นปื้ดแบบนี้ หรือกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นนั่นเองนะครับการที่แท่งเทียนนะครับยืนเหนืออยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นนั่นบ่งบอกว่าตลาดยังอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับลักษณะแบบนี้นะครับเป็นกลยุทธ์การย่อ buy ได้เปรียบตลาดนะครับผมนะ แล้วก็คำถามคือนะครับแล้ว sell จะกลับมาได้เปรียบตลาดเมื่อไหร่นะครับก็ต้องรอให้เขาหลุดประมาณ สามพันสามร้อยสามสิบ เนี่ยนะครับตรงเนี้ยนะครับจะทำให้ภาพรวมเนี่ยกลับมาเป็นเทรนขาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงนั้นเนี่ยนะครับถ้ากราฟแท่งเทียนนะครับเคลื่อนไหวหลุดจากต่ำก้อนเมฆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะนิยมนะครับเล่นฝั่ง sell นะครับผมนะฮะ sell สูงนะครับแล้วไปซื้อต่ำแล้วก็จะได้กำไรนะครับในส่วนของตัวลักษณะขาลงนะครับผมนะฮะนี่ก็คือ time frame day เนาะที่มีสัญญาณในการย่อตัวลงมานะครับแต่ว่าภาพรวมทั้งหมดเนี่ยยังเป็นในรูปแบบ sideway up ถ้ายังไม่หลุด สามสามสามศูนย์ ยังเป็นเทรนขาขึ้นต่อได้นะครับแต่ถ้าหลุดวางจุด stop ไว้นะครับราคาทองคำอาจไหลต่อลงไปนั่นเองนะครับทีนี้ในส่วนของ time frame ราย สี่ ชั่วโมงกันบ้างอ่ะ time frame ราย สี่ ชั่วโมงเห็นไหมฮะตอนนี้เองเนี่ยเริ่มไป test เส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยวันละนะครับห้าสิบหลุดละเลยทำให้เขาเป๋เป๋แล้วเขาไปไหนล่ะนะครับสามสามห้าศูนย์ สามสามสามศูนย์เนี่ยจะเป็นแนวรับสุดท้ายละถ้าหลุดไปไหลไปก็คือ time frame ราย สี่ ชั่วโมงเข้าสู่ขาลงทันที และจะมีโอกาสทำจุดที่เรียกว่า oversold ใน อาร์ เอส ไอ indicator ด้วยนะครับถ้าหลุด สามสามสามศูนย์เนี่ยเราอาจจะเห็นราคาลงมาแถวๆประมาณ สามพันสามร้อย เหรียญนะครับหรือประมาณเอ่อหรืออีกบ้างหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเห็นราวๆประมาณสักนะฮะเอ่อราคา สามพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะครับก็คำนวณให้เห็นคร่าวๆเลยนะครับแต่ว่าราคามันอาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงบวกลบกันได้บ้างนะ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเพราะเงินบาทก็เลยอย่าลืมว่ามันผันผวนเอาการเหมือนกันนะครับผมนะไม่ใช่ว่านะครับผมนะจะไปซื้อตามราคาที่ผมแนะนำเนี่ยไม่ได้นะครับนี่เป็นราคานะคร่าวๆที่คำนวณให้ในช่วงของวันศุกร์เนาะนะครับเราต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเงินบาทมันก็เปลี่ยนนะครับผมนะฮะเนาะ นะครับฉะนั้นนะครับผมในในวันศุกร์ช่วงบ่ายนะครับใครเทรดอยู่เนี่ยนะครับก็พับมือรอเก็บของดีกว่านะครับผมนะในรอในลักษณะโมเมนตัมเชิงลบนะฮะลงไปก่อนนะครับรอเก็บของนะครับฝั่ง sell นะครับผมนะก็อาจจะไป sell ที่เดิมนะครับสามสามเจ็ดห้า สามสามเก้าสามเนาะฉะนั้นผมให้กรอบราคาประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับแนวต้านนะครับแล้วก็แนวรับสองสัปดาห์หน้านะครับต้านเบื้องต้นสามสามเจ็ดห้าราคารับซื้อคืน ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สามสามเก้าสาม ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย สามสี่หนึ่งห้า ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย สามสี่สามห้า อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย นะครับก็ตีเป็นว่าแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง ห้าหมื่นสองพัน นะครับแนวรับนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ที่ณแนวรับ สามสามสาม สามสามห้าศูนย์ นะครับ สามสามสามศูนย์ อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับ สามพันสามร้อย อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน เนาะนะครับก็ถ้าสองโซนเนี้ยเอาไม่อยู่มันจะเป็นเทรนขาลงแล้วเราน่าจะเห็นราคาที่ เห็นราวๆประมาณ ห้าหมื่นห้าร้อย ให้เก็บของได้นะครับผมนะฉะนั้นช่วงนี้ไว้ใจไม่ได้ยิ่งเข้าใกล้เส้นตายการค้าเมื่อไหร่นะครับผมนะยิ่งอันตรายนะครับใครเทรดในระยะสั้นต้องปิดสถานะเท่านั้นนะครับผมเห็นกำไรแล้วรีบออกเนาะนะครับส่วนใครไม่มีของในมือทำได้อย่างเดียวนะครับไปรอซื้อนะครับอย่างน้อยๆนะครับรอสัญญาณ time frame รายสี่ชั่วโมงนะครับไปแตะจุดเส้นสามสิบบริเวณโซนล่างนี้ก็ได้จุด oversold นั่นเองนะครับก็จะเป็นจุดในการได้ราคาที่ดีเห็นไหมรอบนี้นะครับเราเห็นจุด oversold ในวันที่หนึ่งวันที่สามสิบมิถุนายนเนาะนะครับตอนนั้นเนี่ย Gold Spot ไปที่เท่าไหร่ครับ จุดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์นะเก็บของรอบหนึ่งเก็บของรอบอีกรอบหนึ่งวันที่เท่าไหร่ครับวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับจุดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยแปดสิบสี่ นะครับแล้วก็อีกรอบหนึ่งนะครับที่ลงมาก็ใกล้ๆโซนนี้แหละนะครับผมนะฮะก็ถ้าเกิดหลุดลงมานะครับก็ถือว่าเป็นแนวรับที่น่าสนใจในการแบ่งเก็บนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคเนาะนะครับนี่ก็คือภาพรวมของทองโลกใน time frame รายสี่ชั่วโมงนะครับที่รอลุ้นว่าจะยืนเหนือ สามสามห้าศูนย์ สามสามสามศูนย์ ได้หรือไม่ถ้าหลุดจากโซนนี้ไปนะครับเข้าสู่เทรนขาลงเต็มกำลังแต่ถ้าไม่หลุดเขาก็จะมีโอกาส rebound กลับไปขึ้นไปต่อนะครับในเทรนขาขึ้นอีกระลอกหนึ่งนะครับผมนะในส่วนของภาพรวมใหญ่ time frame day นะครับซูมเอาออกมาให้เห็นเนาะนะครับเราก็จะพบว่านะครับนะทองโลกมันไม่ได้ย่อไปไหนหรอกนะครับผมนะมันยังขึ้นอยู่ในทิศทางเทรนขาขึ้นชัดเจนเลยนะฮะก็เป็นภาพรวมใหญ่ที่เป็นเทรนขาขึ้น megatrend นะครับผมนะที่มาเป็นมาอย่างยาวนานนะครับผมนะฮะแล้วก็มีจุดแนวรับใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นสามสามสามศูนย์นะครับอีกเส้นหนึ่งนะครับผมก็คือประมาณ สามพันสองร้อยห้าสิบ ก็คือแนวรับลึกๆที่อาจจะเห็นได้เนาะนะครับก็ตีเผื่อไว้แล้วกันเนาะสองเส้นนี้จะเป็นเส้นที่เราเก็บของนะฮะผมนะถ้าเก็บของนะฮะสามสามสามศูนย์นะครับผมได้รอบหนึ่งเก็บของอีกไม้หนึ่งเนี่ยอาจจะอยู่แถวๆประมาณ สามพันสองร้อยห้าสิบ ให้เก็บของเนาะนะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้เส้นแบบนี้ในการเข้าซื้อนะครับนี่ก็คือกลยุทธ์ทางเทคนิคของทองโลก เข้าสู่ part สุดท้ายแล้วนะครับก็คือสรุปกลยุทธ์ในการลงทุนทองคำนั่นเองสัปดาห์หน้าเราจะให้กรอบแนวรับนะครับหลักๆเลย สามสามห้าศูนย์ ไม่ควรหลุดนะนะครับก็มีจุด cut แถวๆประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ถ้าหลุดมานะครับเป๋ลงมาเลยนะฮะแนวโน้มถัดไปเนี่ยจะไปโซนแนวรับประมาณ สามพันสามร้อย แล้วก็ สามพันสองร้อยห้าสิบ นะครับจะเห็นว่าแนวรับสัปดาห์นี้กว้างหน่อยนะครับเพราะว่านะช่วงเส้นตายวันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ยนะครับเป็นเส้นตายหลักเลยนะครับในการเก็บภาษีของอเมริกากับประเทศคู่ค้าเนาะนะครับเอฟเฟกต์ของทองคำมันจะแรงนิดนึงฉะนั้นผมจะปูให้ในส่วนของแนวรับเนี่ยมีแนวรับหลักๆเนี่ยลึกๆประมาณนี้นะครับในส่วนของโซนแนวต้านที่เดิมเลยนะครับสามสามเจ็ดห้า สามพันสี่ร้อยสิบห้า แล้วก็ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับภาพรวมแล้วนะครับหากยังไม่หลุดจากเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันนะครับแนวรับประมาณ สามพัน สามร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะครับราคาทองไทยไม่หลุด ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับเราก็ยังมองว่ามันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่แต่ถ้าหลุดจากโซนดังกล่าวนะครับบ๊ายบายนะครับจะเข้าสู่ขาลงในระยะสั้นนะครับแต่ว่าถ้าภาพรวมระยะกลางระยะยาวนั้นเนี่ยมันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับแล้วเราก็ยังมองว่าระดับราคาที่ต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยนะครับเป็นราคาที่น่าสนใจในการแบ่งเข้าไปเก็บในบางส่วนเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการถือกลางถือยาวเพราะว่านะครับในส่วนของปีหน้านะครับเราก็ยังมองว่าทองคำน่าจะมีโอกาสในการเติบโตไม่น้อยกว่าปีนี้เลยนะครับผมนะปีหน้าจะเจอในเรื่องของตัวผลนะครับของการขึ้นภาษีนะครับเหล่าประเทศคู่ค้าเนี่ยนะครับก็อาจจะเจอปัญหาสภาวะเศรษฐกิจนะครับแน่นอนเขายังคงต้องตุนทองคำแล้วก็ในส่วนของสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์ผมยังมองว่านะครับไม่นานเดี๋ยวก็มีสงครามใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดนะครับโลกเราไม่เคยสงบสุขแล้วก็ไปเจอในเรื่องของเฟดนะครับที่มีแนวโน้มในการลดดอกเบี้ยในปลายปีนี้แล้วก็ประมาณต้นปีหน้านะครับผมรวมไปถึงนะครับการสิ้นวาระของคุณเจอโรมพาวเวลนะครับประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนั่นเองนะครับถ้าถ้าคนนี้นะครับผมนะหมดวาระตำแหน่งเมื่อไหร่นะครับคนคนของคุณทรัมป์เนี่ยรอเสียบอยู่แล้วนะครับและคุณทรัมป์ค่อนข้างนะฮะเชียร์ให้ลดดอกเบี้ยเหลือเกินนะครับเชื่อว่าถ้าเป็นปีแห่งการลดดอกเบี้ยทองจะไปได้ต่อนะครับในส่วนของราคาทองไทยนะครับหน้าส่วนนะครับตรงแนวรับแนวต้านต่างๆนะครับที่เราให้ไว้เนี่ยนะครับก็นะตีเป็นเงินบาทอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ถึง ห้าหมื่นห้าร้อย สำหรับแนวรับแนวต้านอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง ห้าหมื่นสองพันสองร้อย บาทนะครับผมนะก็ให้หลักๆนะครับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับไว้ประมาณนี้ของเราสำหรับสัปดาห์หน้าเนาะนะครับแนะนำติดตามข่าวสารนะครับก่อนเส้นตายวันที่หนึ่งสิงหาส่งผลกระทบต่อราคาทองคำแน่นอนนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ขอให้เจ้าตัวเล็กเติบโตอย่างแข็งแรง สดใส เปล่งประกายเหมือนทองคำ ดีไซน์ใหม่ ทองคำแท่งออสสิริส เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก ศูนย์จุดสาม กรัม ถึงครึ่งสลึง เริ่มต้น หนึ่งพัน บาท แถมฟรี การ์ดเขียนคำอวยพรสุดน่ารัก ของแถมมีจำนวนจำกัด ลิงก์อยู่ใต้คลิปคลิกเลย